君が近すぎて気づかなかった。夢で見たさよならが痛む。今頃わかったよ、君の涙でもう二度と会えない君を。
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Payday นั่นเอง ก็ part ที่2แล้วนะครับสำหรับ Payday นี้ รู้สึกว่าครั้งนี้เราจะไม่ได้มาปล้น นั่น มีคนเข้ามาอีกอะ ก็รู้สึกว่าครั้งนี้เราจะไม่ได้มาปล้น ไม่ได้มาปล้นธนาคารหรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่าครั้งนี้รู้สึกว่าจะมา ปล้นไอ้โจรด้วยกันเองอะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะนานแล้วเดี๋ยวผมตัดก่อนดีกว่า ก็ลองมาดูกัน เนี่ยครับมันก็จะให้เราเดินเข้าไป
Hi there. You go inside now. They're expecting you. We're here for the deal.
Welcome. Put the money on the table. I'll help to my main man Chavez
รู้สึกว่าจะมาแลก
shipment.
ซื้อของอะไรกันสักอย่างนะครับแต่เราไม่แลกหรอก
Guys, hang around.
เราต้องขโมยเท่านั้น ฮ่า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  เพิ่มไปเลย
All right.
เปิดไม่ได้ รู้สึกว่าต้องไปหาคนที่มีกุญแจก่อนนะ อยู่ที่ไหน
Come on, find Chavez!
ยิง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 
Monster! Up! On the ground!
กุญแจนี่ไง โอ้ย แหลกแหลก
I've got the key!
ยิงเลย ทำไมเปิดวะ ตอนนี้เราก็ต้องเจาะสว่านเอาไอ้ตู้เซฟอะ เดี๋ยวผมไปเจาะข้างล่างดีกว่า
Wolf, come with me!
เสร็จแล้ว ก็จอดสว่านนี้ก็ไม่มีอุปสรรคนะครับ เดี๋ยวสว่านก็ต้องพังคอยมาซ่อม เดี๋ยวตำรวจก็มาอีก เอ้า ยิงเขาให้
There's a medic bag over here.
นั่นไง เสียงมาแล้ว เสียงตำรวจ
They're going for the door!
นี่ไงที่ซุ่ม สุดยอดเลยตรงเนี้ย
I got extra ammo over here.
นั่นเปิดประตูเข้ามาแล้วเราก็กระหน่ำเลย เฮ้ย ปัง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  น่าจะมีระเบิดอะไรใช้แล้วเกมเนี้ย โห สโมก จอดจะเสร็จยังเนี่ย โห เพิ่งได้หน่อยเดียว ก็เพิ่งจอดเมื่อกี้นี้ ตุบ ตุบ ศอกดิ ศอกอีก น็อกดิ น็อกดิ ตุ้ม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  โห เต็มเลย ไอ้เหี้ย ปาสโมกมาอีกแล้ว แล้วเพื่อนผมไปไหนกันหมดเนี่ย ไม่ยอมลงมาช่วยยิงเลย ปล่อยพระเอกยิงอยู่คนเดียวอ่ะ เอามันไปทำไอ้ท่าไหนล้มวะนะ เอ้า ไปยิงเขาให้ เอ้าแล้วมันจะกระโดดเพื่อ เมื่อกี้ตำรวจมันจะกระโดดเพื่อ โอ้โห กระหน่ำดิอย่างเงี้ย โอ้ย เยอะเกินไปละ ยิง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  เอาแยะสโมกอีกแยะ น่านสว่านเสีย เฮ้ย หน่วยสว่านมาแล้วอ่ะ เฮ้ยอ่ะ ได้ครับ <coughs> ยิง โอ้จะตายทำไปทำมาตายเนี่ย ไม่ได้แล้วครับ เราต้องเล่นระวัง เอ้า เฮ้ย ทำไมโจรกับตำรวจมันไม่ยิงกันวะ นั่นล้มแล้ว เฮ้ย ถ้าผมตายนี่ผมคัดเลยนะ ฮ่าฮ่า ทำไมไม่มีคนมาช่วยเลยวะ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวได้คัดจริงๆอีก นาน ลงมาช่วยก่อนตี้ โอ้โหโหโห มาเองมาซะเอก นาน เร็ว เดี๋ยวได้คัด อ้าว เวรกรรม จบเลยตอนนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ทำไมมันจบง่ายๆอย่างนี้เลยเนี่ย ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย พอดีมัน ผมก็ว่าผมตายแล้วผมจะคัดเลยอะ ก็เดี๋ยวคัดเลยแล้วกัน โทษทีนะครับ ที่คลิปมันสั้นไปหน่อย บ๊ายบาย